สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถ Audi Q ห้า สองจุดศูนย์ TDI Quattro ปี สองพันสิบสี่ นะครับ คันนี้เป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อด้วยนะครับ เป็นรถครอบครัว เอส ยู วี ครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าคันนี้รถสวยมากๆนะครับ ที่สำคัญขายถูกสุดในตลาดด้วยนะครับ ถ้าใครหาอยู่นะครับ ไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปชมสภาพตัวรถกันเลยครับ ไปครับ นี่นะครับ ตัวรถของ Audi Q ห้า สองจุดศูนย์ TDI ปี สองพันสิบสี่ ครับ สีนะครับก็เป็นสีเทาเดิมโรงงานเลยนะครับ สีสันสวยงามมากๆนะครับ รถนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำมาอย่างแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สภาพนี่คือสภาพสวยเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ไฟหน้านะครับก็เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์คู่หน้าครับ เขาจะมีในส่วนของไฟ Daytime Running Light ให้ด้วยนะครับ กรอบโคมไฟเดิมๆ สวยงามใสๆแบบนี้เลยนะครับ กระจังหน้าครับก็เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับ เป็นโลโก้สี่ห่วง Audi ตรงกลางใหญ่ๆนะครับ เงาๆแบบนี้ครับ มาพร้อมกับโลโก้ Quattro นะครับ บ่งบอกว่าคันนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองครับ ถัดลงมาดูในส่วนของกันชนด้านหน้านะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์ให้อีกถึง สี่ ตำแหน่งนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ครับ กันชนด้านหน้าสวยงามนะครับ เล่นด้วยโครเมียมตัดด้วยสีดำแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าตัวรถของเขานะครับ ดูสวยงามมากๆครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างตัวรถคันนี้กันต่อเลยนะครับ ผมขอเริ่มที่ล้อและยางนะครับ ล้อคันนี้นะครับก็เป็นล้อเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ขนาดขอบ สิบแปด ครับ ได้ล้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดิมๆมีโลโก้ Audi ให้นะครับ รัดคู่กับยางครับ Michelin Primacy โฟร์ เอส ยู วี Plus นะครับ เป็นยางพิเศษครับ ของตัวรถ เอส ยู วี เลยนะครับ ยางปี ยี่สิบสาม ด้วยนะครับ ยางปีใหม่อยู่เลยครับ ดอกยางยังเยอะ เอาไปวิ่งกันต่อได้ยาวๆนะครับ ช่วงล่างคันนี้ผมบอกได้เลยว่า firm มากนะครับ นิ่มๆ นุ่มๆครับ เดี๋ยวผมไปทดลองการขับขี่ให้ดูด้วยนะครับ ด้านข้างนะครับ สีสันตัวรถก็สวยงามนะครับ ด้านล่างก็จะมีเล่นโครเมียมให้ด้วยนะครับ กระจกมองข้างครับ สีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้นะครับ แล้วในส่วนของหลังคานะครับ ก็จะมี rack หลังคาให้ด้วยเป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สีสันตัวรถด้านข้างครับ รถนะครับ ได้เดิมทั้งคัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ไม่มีผิดหวังครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังตัวรถกันเลยนะครับ ด้านหลังตัวรถนะครับ ไฟท้ายก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ก็จะเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับ ตอนกลางคืนจะสวยงามมากๆครับ มาพร้อมกับโลโก้ สองจุดศูนย์ TDI Quattro ครับ โลโก้ Audi นะครับ แล้วก็โลโก้ คิว ห้า ครับโลโก้อยู่ครบทั้งหมดไม่เคยถูกแกะนะครับ กันชนด้านหลังก็สวยงามนะครับ มีเซ็นเซอร์ให้อีกถึง สี่ ตำแหน่งเลยนะครับ ถอยหลังได้อย่างมั่นใจแน่นอนนะครับ ด้านหน้าด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้นะครับ และวิธีการเปิดฝาท้ายนะครับ เราสามารถเปิดตรงฝากระโปรงก็ได้นะครับ หรือสามารถเปิดที่กุญแจแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ ฝาท้ายเปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับ ระบบไฟฟ้าคันนี้นะครับใช้งานได้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สกลาดเดิมสวยงามเลยนะครับ เนียนๆแบบนี้นะครับ สวยๆนะครับ เก็บของได้ค่อนข้างเยอะครับ และวิธีการพับเบาะนะครับของ Audi Q ห้า นะครับ คือสะดวกสบายเลยนะครับ เราสามารถพับเบาะได้จากตรงนี้นะครับ เราไม่ต้องเอื้อมไปตรงนู้นนะครับ เราพับได้จากตรงนี้เลยนะครับ รถบางรุ่นนะครับ เราต้องเอื้อมไปนะครับ เบาะคันนี้นะครับ เราสามารถพับเป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้เลยนะครับ เก็บของได้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่มาให้ด้วยนะครับ และอุปกรณ์นะครับปฐมพยาบาลก็มีให้ครบๆเลยนะครับ ไฟในเก๋งครับ ติดครบหมดทุกดวงนะครับ เรามาดูโครงสร้างกันนะครับ โครงสร้างนะครับเม็ดอาร์คนะครับ เดิมจากโรงงานนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ซีลกาวนะครับ เดิมจากโรงงานนะครับ รถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำมาอย่างแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถคันนี้กันต่อเลยครับ ไปครับนี่นะครับในส่วนของภายในตัวรถนะครับ ภายในตัวรถก็เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานครับ อันนี้คือเบาะเดิมๆของเขาเลยนะครับ stitching ทุกอย่างนะครับ เดินคมกลมสวยแบบนี้นะครับ หนังเนียนๆนะครับ ฟองน้ำเด้งสู้มือนะครับ ไม่มีฉีกขาดครับ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งนะครับ หนังสวยๆเลยนะครับ แล้วเบาะคันนี้ครับ ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบ หก ทิศทางนะครับ สามารถปรับได้ที่ข้างตัวเบาะเลยนะครับ แผงข้างประตูนะครับ ก็สวยงามนะครับ ปุ่มทุกอย่างใช้งานได้ทั้งหมดครับไม่มีลอกเลยนะครับ รถคันนี้สภาพสวยมากๆนะครับ โครงสร้างครับ ตัวน็อตนะครับ ไม่มีร่องรอยของการไขเลยนะครับ นี่ดูตามนิ้วผมนะครับ ไม่มีร่องรอยของการแกะการรื้อออกเลยนะครับ ฝั่งด้านซ้ายก็เช่นกันนะครับ ด้านบนนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ด้านล่างด้วยนะครับ ตัวรถคันนี้เดิมจากโรงงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ รับประกันครับ แล้วเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถคันนี้กันต่อเลยนะครับ ไปครับเอาละครับ เรามาสตาร์ทรถกันเลยนะครับ กุญแจก็เป็นกุญแจแบบ keyless แบบนี้นะครับ มีโลโก้ Audi ให้ด้วยนะครับ วิธีการสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจเข้าไปนะครับ กด เลยครับ นี่แค่นี้พอนะครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ หรือจะสตาร์ทอีกวิธีหนึ่งก็ได้นะครับ เขาจะมี push start นะครับ อยู่ตรงข้างๆเกียร์แบบนี้นะครับ เราสามารถสตาร์ทได้สองแบบเลยนะครับ เรามาดูเลขไมล์คันนี้กันต่อเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะครับ รถปี สิบสี่ นะครับ ไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น ก็ถือว่าวิ่งไม่ได้เยอะนะครับ กรอบเรือนไมล์ก็ยังสวยๆ ใสๆแบบนี้เลยนะครับ กรอบเรือนไมล์สวยงามมากนะครับ ฝั่งซ้ายสุดนะครับ บอกเกณฑ์ความร้อนนะครับ ถัดมาบอกรอบนะครับ ตรงกลางบอก information หน้าจอนะครับ ฝั่งขวาสุดนะครับ บอกความเร็วนะครับ แล้วฝั่งขวาสุดนะครับ บอกเกณฑ์น้ำมันนั่นเองนะครับ ใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ ถัดขึ้นมานะครับ ดูแดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้านะครับ สวยๆ เนียนๆนะครับ ไม่มีแตกหักใดๆทั้งสิ้นนะครับ แดชบอร์ดคอนโซลสวยเลยนะครับ ลงมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอนะครับ หน้าจอคันนี้ก็เป็นหน้าจอเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีซีดจางด่างนะครับ สามารถเชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม พี สาม ได้นะครับ แล้ววิธีการถอยนะครับ เขาก็จะมีเซ็นเซอร์ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังบ่งบอกให้ด้วยนะครับ ถอยหลังได้อย่างมั่นใจแน่นอนนะครับ แล้วถัดลงมาด้านล่างอีกนะครับ ก็จะเป็นช่องแอร์นะครับ สวยงามอยู่ครบ ไม่มีฟันหักฟันหลอนะครับ ช่องแอร์สวยๆเลยนะครับ ถัดลงมานะครับ ระบบวิทยุนะครับ เดิมจากโรงงานนะครับ ปุ่มอยู่ครบทั้งหมดไม่มีลอกเลยนะครับ แล้วถัดลงมาอีกนะครับ ระบบแอร์ครับ แอร์คันนี้เป็นระบบแอร์แบบดิจิตอล dual zone ด้วยนะครับ แยกอิสระซ้ายขวา สอง ฝั่งนะครับ แอร์เย็นฉ่ำแน่นอน ผมรับประกันเลยนะครับ แอร์หนาวๆครับ แล้วถัดลงมาด้านล่างอีกนะครับ ที่ใส่ของครับมีมาให้นะครับ แล้วก็มีที่เสียบ power outlet อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ สามารถเสียบชาร์จแบตโทรศัพท์ได้เลยนะครับ สปริงใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ แล้วในส่วนของคันเกียร์นะครับ เกียร์คันนี้นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะครับ มีโหมดสปอร์ตให้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเล่น shift up shift down ได้ที่คันเกียร์นะครับ ถุงเกียร์ หัวเกียร์สวยๆนะครับ ไม่มีฉีกขาดนะครับ ถัดลงมาอีกนะครับ ก็จะเป็นปุ่ม parking sensor นะครับ ถ้ารำคาญเวลาถอยจอดก็สามารถปิดได้นะครับ ปุ่ม traction control นะครับ แล้วก็ปุ่มเอาไว้สำหรับขึ้นทางลาดชันนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อครับ เบรกมือนะครับก็เป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ ใช้งานได้ทั้งหมดครับ ลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะมีที่วางแก้วถึง สอง ใบครับ ที่เท้าแขนสวยงามแบบนี้เลยนะครับเนียนๆนะครับ มาพร้อมกับช่องใส่ของให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูพวงมาลัยกันนะพวงมาลัยคันนี้นะครับเป็นพวงมาลัย สาม ก้านนะครับ multifunction สองฝั่งใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ โลโก้ Audi ตรงกลางสวยๆนะครับ หนังพวงมาลัยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ได้ทุกอย่างเดินคมกลมสวยนะครับ ไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ หนังสวยๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของรอยเล็บด้วยนะครับ เนียนๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ Paddle Shift ให้นะครับ สามารถเล่นเกียร์ได้จากพวงมาลัยเลยนะครับ เสา A เสา B ครับ เนียนๆนะครับ ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายนะครับเนียนๆตึงๆนะครับ หลังคาครับ ไม่มีหย่อนย้อยเลยนะครับ ในส่วนของหลังคานะครับ รถคันนี้นะครับ สภาพภายนอกภายในนี่คือสวยงามมากๆนะครับ พร้อมใช้งานทันทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังตัวรถกันต่อเลยนะครับ ไปครับ นี่นะครับในส่วนของด้านหลังตัวรถนะครับ ตัวเบาะของเขานะครับ สวยๆ เดิมๆจากโรงงานนะครับ เนียนๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังแทบไม่มีริ้วรอยของการใช้งานเลยนะครับ พรมนะครับก็เป็นพรมกระดุมให้ด้วยนะครับ ทั้งคันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปนั่งกันให้ดูนะครับ ผมสูงประมาณ ร้อยหกสิบห้า นะครับ เบาะด้านหน้าคือเบาะที่ปรับสำหรับผมขับนะครับ ขาผมนะครับ เหลืออีกเยอะเลยนะครับ หัวผมก็อีกเยอะนะครับ ไม่มีชนนะครับ นั่งค่อนข้างจะสบายมากครับ เดินทางไกลไม่มีเมื่อยแน่นอนนะครับ ตะข่ายครับ สวยงามฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะครับ ตะข่ายสวยๆเลยนะครับ ช่องแอร์นะครับ ไม่มีฟันหักฟันหลอนะครับ ช่องแอร์เดิมจากโรงงานสวยๆแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับที่เสียบ power outlet หนึ่งตำแหน่งด้านหลังให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีที่ใส่เศษตังเล็กๆน้อยๆให้อีกนะครับ ที่เท้าแขนนะครับ นี่ดูได้เลยครับ เรียบเนียนนะครับ มีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับ ถึง สอง ใบเลยนะครับ สปริงทุกอย่างใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของ คิว ห้า คันนี้นะครับ รถสวยมากๆ สภาพพร้อมใช้งานครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้กันต่อเลยนะครับ ไปครับ นี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน ซีซี เทอร์โบนะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดครับ สองร้อยยี่สิบ แรงม้าเลยนะครับ อัตราการบริโภคครับอยู่ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด กิโลลิตรทำได้สบายๆนะครับ เป็นรถเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ ไม่กินน้ำมันแน่นอนแล้วก็แรงด้วยนะครับ ห้องเครื่องครับก็แห้งๆแบบนี้นะครับ ไม่มีเยิ้มซึมเลยนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ดูได้เลยนะครับ ห้องเครื่องแห้งๆนะครับ ไม่มีรอยคราบน้ำมันใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวโครงสร้างนะครับ หัวน็อตครับสวยๆเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการไขการรื้อออกนะครับ ตะเข็บทุกอย่างเดินคมคมสวย มาร์คเดิมจากโรงงานอยู่ครบนะครับ คานหน้าก็เป็นคานหน้าเดิมจากโรงงานนะครับ ฝั่งด้านซ้ายซีลกาวนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบหมด มาร์คเดิมจากโรงงานอยู่ครบเช่นกันนะครับ แผ่นกันความร้อนครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับ แผ่นกันความร้อนสวยๆครับ ฝากระโปรงครับ เดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีร่องรอยของการไขด้วยนะครับ นี่ ในส่วนของฝากระโปรงนะครับ รถคันนี้นะครับ สภาพสวยมากจริงๆนะครับ เดิมทุกจุดนะครับ ภายนอกภายในนะครับ สวยสะอาดพร้อมใช้งานครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทดลองการขับขี่ คิว ห้า คันนี้กันต่อเลยนะครับ ไปครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาทดลองการขับ คิว ห้า คันนี้กันก่อนเลยนะครับ ไปครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ได้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมั่นใจได้เลยนะครับ เป็น Quattro ครับ นี่ครับ รอบเครื่องรอบเกียร์นะครับ เข้าชิดเลยนะครับ รอยต่อของถนนไม่เลี่ยมนะครับ แทบไม่รู้สึกเลยนะครับ เพราะว่ายางก็ได้ยางปีใหม่นะครับ ยางพิเศษตัวท็อปสุด ของรถ เอส ยู วี เลยนะครับ นี่นะครับ อัตราเร่งคือดีมากนะครับ สองร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ดีเซลครับ ประหยัดน้ำมันมากนะครับ ได้ Audi Q ห้า ไว้ใช้งานนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ อัตราเร่งดี ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ แล้วเสียงเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ก็ไม่ได้ดังด้วยครับ เสียงค่อนข้างเงียบมากนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ เสียงเงียบเลยนะครับ ไม่รู้เลยนะครับว่าเราขับขี่รถดีเซลอยู่นั่นเองครับ ขับดีมากๆครับ ในส่วนของ Audi Q ห้า คันนี้นะครับ แล้วดูระบบเบรกของเขานะครับ เบรกเหนียวๆแน่นๆเลยนะครับ หนึบๆครับ ช่วงล่างนี่คืออย่าง firm ครับ ขับเดินทางใกล้ทางไกลได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าคันนี้นะครับเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เดินทางออกต่างจังหวัดได้สบายๆครับ ระบบไฟคันนี้ก็ติดครบหมดนะครับ ซื้อไปเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ ช่วงเลี้ยวนะครับ ก็ firm ๆนะครับ นิ่มๆแบบนี้ครับ ไม่มีส่ายโยนเลยนะครับ และวิสัยทัศน์การมองนะครับ เป็นรถ เอส ยู วี ไซส์ครอบครัวนะครับ ขับขี่ค่อนข้างง่ายนะครับ วิสัยทัศน์การมองดีมากนะครับ มองง่ายครับ กระจกข้างๆก็บานใหญ่ๆนะครับ เวลาเลี้ยวเวลาถอยนะครับ มั่นใจครับ ขับขี่ง่ายครับ นี่ครับ ผมลองเร่งให้ดูนะครับ แป๊บเดียวนะครับ แปดสิบ ร้อยแล้วนะครับ ดูเลยครับ ข้ามร้อยยี่ไปแล้วนะครับ แป๊บเดียวเองนะครับ สองร้อยยี่สิบ แรงม้าของ Audi Q ห้า ไม่ธรรมดานะครับ แรงเลยนะครับ เหยียบแบบไม่มีกั๊กเลยนะครับ นี่ครับ ความเร็วดูได้เลยครับ ข้างหน้าเลี้ยวนะครับ ต้องเบรกครับ มั่นใจได้เลยนะครับ ในส่วนของ คิว ห้า คันนี้นะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างครับ firm ๆครับ โครงสร้างเดิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปบอกราคาท้ายคลิปนะครับ บอกได้เลยว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับ ถูกสุดในตลาดครับ ในส่วนของ คิว ห้า ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะครับ แล้วการ service บำรุงรักษานะครับ ก็ไม่ได้แพงด้วยนะครับ มีอู่บริการแนะนำให้นะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของทดลองการขับขี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปฟังราคากันต่อเลยนะครับ ไปครับ ในส่วนของราคา Audi Q ห้า ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะครับ ผมขอขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ได้ตัวรถขับ สี่ เอส ยู วี ครอบครัวนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ถูกสุดในตลาดเลยนะครับ ตัวรถสวยๆ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ แล้วราคานี้นะครับ ผมก็รวมโอนรวมส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ขอย้ำเลยนะครับ แล้วบริการหลังการขายนะครับ ผมก็มีอู่ในเครือให้ด้วยนะครับ ดูแลง่าย maintenance ง่ายไม่แพงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมั่นใจได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอฝากเจ้า Audi Q ห้า ปี สองพันสิบสี่ เครื่องยนต์ดีเซลคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ